สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ Fang มีรถเก๋งสวยๆมารีวิวอีกแล้วค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ Honda City หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบสอง นะคะ ได้เป็นสีขาวเกียร์ออโต้นะคะ ภายในสีเบจนะคะ สวยๆเลย ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทค่ะ ใครที่สนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหารถใช้งานผ่อนสบายๆอยู่นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ สองห้าสาม เก้าสามหกหก ค่ะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ สามเส้นสวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟหน้ามัลติรีเฟลกเตอร์นะคะ ได้ไปพร้อมกับทะเบียนคระฆังพอพาน หกแปดหนึ่งแปด กรุงเทพมหานครค่ะ มาพร้อมกับสเกิร์ตนะคะ รอบคันสวยๆเลย ถัดมานะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานเลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ได้เป็นกระจกเดิมแท้นะคะ จากโรงงานนะคะ ทุกบานเลย กระจกเดิมแท้โรงงานทุกบานเลยนะคะ อ่า ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะคะ ไฟเบรกดวงที่สาม โลโก้ตัวอักษรนะคะ ตามจุดต่างๆยังคงติดอยู่ชัดเจนเลยนะคะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนทั้งคันเลยค่ะ กระจกเดิมนะคะ จากโรงงานทุกบานเลย อ่า ในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นโทนสีเบจนะคะ สวยๆเลย ภายในจะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ได้เป็นเบาะผ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังค่ะ ภายในนะคะ ถือว่าไม่ช้ำเลยนะคะ คันนี้ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ ผ่อนเพียงเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทค่ะ ออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ ผ่อนสบายๆ รับประกันโครงสร้างนะคะ คันนี้ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักนะคะ หรือว่าจมน้ำมาแน่นอนค่ะ ภายในสวยๆเลยนะคะ ภายในสีเบจสวยๆแบบนี้เลย อ่ะ เราฟังพาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ ฝากระโปรงหลัง อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวดูห้องเครื่องด้วย อ่า ในส่วนของฝากระโปรงหลังนะคะ ลูกค้า หัวน็อตนะคะ สวยๆเลย หัวน็อตสวยๆเลยนะคะ ภายในกว้างๆเลยค่ะลูกค้าสามารถเก็บของได้เยอะเลยนะคะ ด้านในก็จะมีเป็นยางอะไหล่มาให้นะคะ รอยซีลเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆสวยๆเลยค่ะ รับประกันนะคะ โครงสร้างเดิม ไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอน สีขาวนะคะ เกียร์ออโต้ ภายในสีเบจนะคะ สวยๆเลยเป็นตัว หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบสอง นะคะ เดี๋ยวฟางพาดูในส่วนของโครงสร้างนะคะ หน้าตัวรถต่อเลยค่ะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะ หัวน็อตนะคะ ที่ฝากระโปรงหน้านะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ หัวน็อตเดิมๆเลย สติกเกอร์นะคะ ตามจุดต่างๆ ก็ยังคงติดอยู่ชัดเจนนะคะ สีมาร์กจากโรงงานนะคะ ยังพอได้เห็นอยู่บ้างนะคะ ลูกค้า อ่า คานหน้านะคะ ไม่มีคดมีงอเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็น Honda City นะคะ หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบสอง นะคะ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น จัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทค่ะ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งใช้งานราคาถูกนะคะ ผ่อนสบายๆ เป็นอีกหนึ่งคันหนึ่งเลยนะคะ ที่น่าใช้นะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ รับประกันโครงสร้างไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก ค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ ฝากฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟางด้วยนะ สวัสดีค่ะ